สวัสดีครับ ผมชื่อจริงถนัดกิจ อาจเอี่ยม ชื่อเล่นน้อย ชื่อในใช้ในการสักก็คือน้อย Siamese III นะครับ ผมจะมาเล่า ประสบการณ์ส่วนตัว กับการมาอยู่ที่นอร์เวย์ผมมาอยู่ที่นอร์เวย์ ก็ย่างเข้า10กว่าปีแล้วครับผมมาอยู่นอร์เวย์ตอนผมอายุ37ปีตอนนี้ผม52ปี ผมมานอร์เวย์มาตัวเปล่าครับมาตัวเปล่าแล้วก็เครื่องสักมาเปิดร้านอยู่ที่นี่มาสร้างตัวสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างชื่อเสียงอยู่ที่นี่ ทุกเวทีที่ผมไปประกวด ส่วนมากจะชนะครับแพ้น้อยมากแล้วก็ นี่คือสิ่งที่ภาคภูมิใจที่ผมเป็นคนไทยคนหนึ่งที่สามารถมาสร้างชื่อเสียงอยู่ที่ต่างประเทศ วันนี้ผมมาพูดเพื่อให้กำลังใจกับ เพื่อนพี่น้องชาวไทยที่กำลังประสบปัญหาโควิดอยู่ในขณะนี้ ซึ่ง ที่ประเทศนอร์เวย์ก็เช่นกันครับ ก็ประสบปัญหาเช่นกันครับแต่ตอนนี้กำลังเข้า หน้าร้อนแล้วก็ มาตรการต่างๆก็เริ่มผ่อนคลายร้านอาหารบาร์ก็เริ่มเปิดผมเองก็ ติดโควิดนะครับ แล้วก็แต่ก็หายแล้วก็ไม่มีผลกับร่างกายอะไรสักเท่าไหร่สำหรับผม พาไปติดแม่ของลูกทั้งลูกสองคนทุกคนก็ผ่านไปด้วยดี อยากให้กำลังใจกับพี่น้องคนไทยทุกคนนะครับว่า โรคร้ายนี่ก็จะหาย เป็นปกติเพียงแต่ใช้เวลาร้านสักเนี่ยก่อนจะเข้ามาเนี่ยจะต้องมีการเซ็นชื่อจะต้องปฏิบัติตามกฎหมายของที่นี่แล้วก็ลูกค้าที่จะมาสักต้องเป็นลูกค้าเท่านั้นห้ามพาคนอื่นเข้ามา เท่าที่ผมติดตามที่เมืองไทยตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงวิกฤตก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับออกนอกบ้านให้ใส่หน้ากากนะครับเพื่อสังคมส่วนรวมแล้วก็พก เจลล้างมือเวลาไปจับต้องอะไรนั่นคือสิ่งสำคัญครับเพื่อส่วนรวมแล้วก็ฉีดวัคซีนเพราะผมเชื่อว่าจะเป็นการป้องกันได้ในระดับหนึ่ง แล้วก็ ทุกคนจะได้กลับมาใช้ชีวิตปกติขอให้ทุกคนสู้ๆผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้ก็ขอให้กำลังใจกับทุกๆท่านให้ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วก็พ้นผ่านวิกฤตโควิดไปด้วยกันครับขอบคุณครับ